ช่วงนี้เนาะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนทำให้เครียดเนี่ยนอนไม่หลับเลย มีปัญหาเรื่องนี้มาดูคลิปนี้เลย มีคำตอบนำสมุนไพรในครัวของท่านง่ายๆเลย เพียงแค่2ลูกนะ2ลูกหรือ2หัวเท่านั้นอะทำให้ท่านเนี่ยหลับสบายไม่ตื่นกลางดึกเลย มาดูเลย2หัวที่ว่านั้นก็คืออะไรนี่ค่ะนี่ สิ่งนั้นก็คือหอมแดงค่ะ เพียงแค่ท่านนำหอมแดงนะ2ลูกเนาะลูกใหญ่หน่อยเนี่ย หลังจากนั้นทำยังไง หลังจากนั้นนะท่านก็ปอกหน่อยค่ะ เมื่อปอกแล้วก็นำไปทุบค่ะ ง่ายๆไม่มีอะไรมากมาย เช่นว่าได้2ลูกแล้วเนาะเช่นว่าท่านปอกให้เรียบร้อยเนาะนำไปทุบค่ะนำไปทุบก็ใช้ ไม่ต้องใส่ครกหรอกเนาะมันกระโดดกระเด้งไปหมดอ่ะท่านก็ทำอย่างเงี้ยสักกระเบือเนาะเนี่ยเอาอะไรห่อไปทุบ ทำแค่นี้แหละโอ้ กระโดดหนีออกมา <laughs> ทำแค่นี้หลังจากนั้นทำยังไง หลังจากนั้นท่านก็นำส่วนนี้ไปใส่ในแก้วในถ้วยในภาชนะ หรือใครจะสะดวกห่อผ้าก็ได้นะท่านเอาไปไว้ตรงหัวนอนใกล้ๆท่านน่ะนะ ทราบหรือไม่ น้ำมันหอมระเหยของหอมแดงเนี่ยจะทำให้ท่านหลับสบายไม่ตื่นกลางดึกนี้ลดอาการเครียดของท่านได้ด้วยนะเนี่ยวันนี้จึงแนะนำพวกท่านทั้งหลายนะลองทำตามคลิปนี้นะมันง่ายแล้วที่สำคัญก็คือ หอมแดงเนี่ยมันอยู่ในครัวเราแล้วเนี่ยไม่จำเป็นแบบว่าต้องไปซื้ออย่างอื่นมากินเลยใช้สมุนไพรในครัวของท่านแก้ปัญหากันเถอะเนาะปัญหาเรื่องสุขภาพทุกวันนี้นะ มันสำคัญมากนะโดยเฉพาะช่วงนี้มันมีโรคหลายโรคเข้ามาเนี่ยพี่หมอแนะนำเลยใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ว่าจุกแน่นท้องปวดกระเพาะสารพัดเลยให้รีบดูแลแต่เนิ่นๆนะอย่าปล่อยให้มันเรื้อรังนะถ้าเรื้อรังไปนะมันทำให้ท่านเนี่ยเกิดปัญหาว่า สุขภาพไม่แข็งแรงเมื่อโรคระบาดเข้ามาถึงเราเนี่ยทำให้เราไม่มีภูมิต้านทานหรือภูมิต้านทานอ่อนนะทำให้ท่านแบบ เสี่ยงอันตรายได้นะคลิปนี้แนะนำให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆเลยนะค่ะสวัสดีค่ะ